ไปค่ะทุกคน ช่วยกัน ช่วยกันเคาะหน้าจอ
คริสติน่า What are you doing now?
Yes. Trip. Trip.
Trip 어디? 어, where?
Yeah, trip.
เราต้องการทุกคนนะ
Uh,
รอบยังไงแพ้เขียนหน้าใช่ไหมคะ
ฮะ
ไม่น่าจะเขียนนะคะ เพราะว่าคริสติน่าอยู่ข้างนอกอยู่
<laughs> จะเขียนจริงๆเหรอ จะเขียนจริงๆเอาจ๋าพี่ๆจ๋า
you know?
I don't listen.
Kuala Lumpur.
กัวลาลัมเปอร์
Thailand?
No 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 มาเลเซีย
No.
아, 말레이시아?
Uh, yeah, Malaysia. Yes.
อ๋อ
아, your house.
โอเค
Yes.
음,
ลุยลุยลุยใช่ทุกคนของหวังคูณสองลุยลุยลุย
Kuala Lumpur City.
ไอ้ปวดจีจีจีเหรอ เดี๋ยวเปิดเพลงให้
ห้าสิบสองคนค่ะทุกคนห้าสิบสองคนไปค่ะ
닌 자
ทุกคนขึ้นลงขึ้นลงให้หนูหน่อยค่ะทุกคน
판다 사운드.
ทุกคนร่างกายหนูอาจจะยังไม่ค่อยปกตินะคะ ทุกคนหนูปวดท้องมากเลย ไปช่วยกันช่วยกัน ทุกคนหนึ่งกูหลักของทุกคนสำคัญมากเลย
Thank you.
ทุกก้าวหลักของทุกคนสำคัญสุดๆเลยครับ ช่วยกันครับทุกคนลุยลุยครับลุยครับลุย
ฝากสลับไป
Okay, we. Okay, we want. Let's go.
สำคัญสุดๆทำได้ทำได้ทำได้
So let's
สู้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 
watch that.
สู้
Let's go. We want. So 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 so.
สู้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 
ขอบคุณค่ะน้อยขอบคุณค่ะ
โอเคไม่ทันนะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเก่งมาก
칩 스 칩스 티티 알아?
เก่งมากๆเก่งมากเก่งมาก
티 티?
พี่จี้
이 노래 알아? 티티송?
พี่เอกสวัสดีครับ
하이라이트 들려줄게. 하이라이트.
อุ๊ยอุ๊ยทำไมหน้าเบี้ยวอ่ะ ตกใจหมดเลย
우리 지금 티티야, 티티.
ตกกระจายหมด ทุกคนช่วยกันได้นะ
เอ๊ะผลล่ะ
Hello, honey.
내 가 알려 줄게.
Hello.
조금 이따가 하이라 이트 부분 나오면.
Hello.
เฮ้ยเรามีนวม ทุกคนเรามีนวมกดนวมแล้วใช้นวมได้เลย
어 떡 해? 어떡해?
Let's go.
ทุกคนเรามีนวม
Let's go.
ไปทุกคนสู้เขาลุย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 ใช้นวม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 ทำได้ใช้นวมทำได้
와.
How to play?
ขอบคุณใจสองค่ะเก่งมากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Thank you Neo from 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 พี่ from Christina room.
Wow, sniper amazing! Ah!
ขอบคุณคุณตุ๊กตานะคะ คุณเฉาก๊วยห้าห้าคุณธันค่ะ คุณซีคุณจ๋าคุณอัมโซมี่คุณเทรพัฒน์คุณผม
พี่หญิงก็好多เยอะมากเลย 好用呀，你给你 thank you friend
Thank you ขอบคุณนะคะ
东西我们一起走，还是
สุดยอด
우리 수지너.
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก พี่เมโลขอบคุณครับ
No.